ถ้าคุณมีอาการท้องผูกเรื้อรังแบบนี้บ่อยครั้ง กากอาหารที่ตกค้างในลำไส้ ก่อให้เกิดสารพิษสะสม และเป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อร่างกาย และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรคร้ายต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็งลำไส้ 1 ใน 5 ของโรคมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนไทยในปัจจุบัน ลดภาวะเสี่ยงด้วยการดีท็อกกากอาหารตกค้างในลำไส้ ด้วยไฟโตวี ด้วยกระบวนการดักจับจากสารสกัดจากหญ้าแอลฟาฟา ดักจับสารพิษในทางเดินอาหาร อันเกิดจากอาหารทอด ย่าง ไม่เกรียม และไคโตซานจะกางตัวออกเพื่อดักจับไขมันจากอาหาร ลดกากไขมันจากอาหารตกค้างในลำไส้ ไซเลียมฮัส ลอกคราบเมือกกาวที่หมักหมมในลำไส้ออกเป็นอุจจาระ ซึ่งเป็นแหล่งสะสมสารพิษและต้นเหตุของกลิ่นกาย ขับออกมวลอุจจาระที่รวบรวมจากการดักจับและลอกกาวภายใน 8 ชั่วโมง โดยจะทำการขับออกผ่านการขยับตัวอย่างเป็นธรรมชาติของลำไส้ กำจัดคราบสารพิษ มูกไขมันเน่า เมือกกาว ซากอาหารตกค้างออกจากลำไส้อย่างเป็นธรรมชาติ ไฟโตวี เปลี่ยนการขับถ่ายขัดข้องให้ถ่ายคล่อง